เออพันห้าพันห้าด้วยไงโอ้โหเจ็ดพันดอกนี้ยังไงต่อโอ้โหมาอีกครับสามพันหกมาอีกไหมโอ้โหนะครับดอกนี้หมื่นสองครับเพื่อนๆนะสวยจัดไปอีกครับเหลืออีกห้าฟรีนะครับไหลเรื่อยๆนะไหลเรื่อยๆเลยนะนะครับไหลเรื่อยๆเลยนะถ้าจบฟรีนี้ผมเลิกเลยนะถ้าได้เยอะอ่ะโอ้โหดอกนี้จะเป็นสองโอ้คือเยอะทุกดอกนะโอ้สองพันสี่มาอีกฮะมาอีกครับผมสี่พันห้ายังไงมาอีกไหมอืมนะครับนะสวยจัดสวยจัดนะครับหนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบบาทนะฮะโอ้โหตอนนี้ห้าหมื่นไปแล้วเอ้าฟรีฟรีอีกโอ้โห นะครับไม่ทันดูนะครับอะไรกันครับเนี่ยสองพันหนึ่งโอ้มีเป็นแสนครับตอนนี้คือแตกเป็นแสนครับบอกเลยนะครับถ้ามาอย่างเงี้ย ถ้ามาอย่างนี้เป็นแสนครับบอกเลยถ้ามาอย่างนี้เป็นแสนนะฮะบอกเลยโอ้หมื่นสามเหลือสิบสาม free spin นะครับน้องๆ
สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับก็อยู่กันในหน้าเกมนี้เลยนะครับ Mahjong Ways สองกันอีกแล้วเพื่อนๆเอาวันนี้นะครับมีทุนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมนะก่อนอื่นเลยนะครับฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กด subscribe ผมด้วยละกันนะครับเวลาผมมาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับผมโอเควันนี้ทุน หนึ่งหมื่น เดี๋ยวจัดไปเลยนะครับ bet ห้าร้อยครับเพื่อนๆนะจัดเต็มครับวันนี้เต็มระบบครับมาดูกันนะครับว่า Mahjong Ways สองเนี่ยเออเข้า free spin ได้ไหมนะครับจะแจกให้เราหรือเปล่านะเพื่อนๆนะ โอ้โหได้อยู่นะ โอเคนะครับทุนหมื่นหนึ่งนะ พันสองไปอุ๊ยยังได้อยู่พันหกอุ๊ยยังมาอีกอุ๊ยเจ็ดพันห้าอุ๊ยยังมาอีกครับพันห้ายังไง ดอกนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาทครับเพื่อนๆ เอาเด้เอาเด้เอาเด้ นะครับสวยอยู่นะ กดต่อครับกดต่อ กดต่อเฮ้ย bet ห้าร้อยนะเพื่อนๆนะ bet ห้าร้อยบาทนะฮะ ยังไง โอ้โหสามร้อย โอ้โหโอ้โห โอ้โห สี่ร้อยไป พันพันสามนะฮะ กดต่อเรื่อยๆครับกดต่อเรื่อยๆครับ อือหือ โอ้โหมาสองร้อยนะครับอุ๊ได้อยู่ สี่พันห้าร้อย นะครับรอบนี้ นะครับ bet ห้าร้อยบาทนะฮะมาดูว่า free spin จะลงหรือเปล่านะเพื่อนๆนะ นะครับ คือกดแบบไม่ต้องคิดเลยอะนะฮะ นะครับใครที่แบบว่าพอมีทุนอ่ะก็เล่นได้นะแต่ว่าก็อย่าแบบเล่นเยอะเหมือนผมนะครับเล่นพอประมาณก็พอนะครับมี bet อ่ามีทุนร้อยหนึ่งนะครับก็เล่น bet ละบาทสองบาทก็น่าจะได้กำไรอยู่แหละ นะครับก็ค่อยปั้นขึ้นไปนะครับแต่ว่าส่วนผมอ่ะผมทุนเยอะทุนหนานะครับก็เล่นได้นะครับนะอยู่ที่กำลังของตัวเองด้วยนะครับนะไม่ใช่ว่าเห็นผมเล่น bet ละห้าร้อยโอ้โหมีทุนอยู่ร้อยเดียวจะเล่น bet ห้าร้อยก็ไม่ใช่นะเพื่อนๆนะเฮ้ย scatter สองตัวโอ้โหนะครับไม่มาว่ะ มาดูกันนะฮะ ทุนหมื่นหนึ่งตอนนี้ก็ยังเหลือหมื่นหนึ่งเหมือนเดิมครับไม่ได้ลดเยอะนะฮะ โอเคเจ็ดร้อยห้าสิบไปโอ้อย่างได้อีก สี่พัน นะฮะโอ้โหดูดิ นะครับแต่ละดอกนะฮะ Scatter ครับสี่ตัวครับน้อนๆ bet ห้าร้อยครับไม่เคยเข้าเลยครับ โอ้โหสิบสองฟรี bet ห้าร้อย เอาดินะครับ bet ห้าร้อยครับผมบอกเลยว่าผมไม่เคยเข้า free spin bet ห้าร้อยครับ โอ้ยดอกแรกก็ ห้าพันสี่ร้อย แล้ว ดอกนี้โอ้โห สามพัน ยังไงต่อนั่นแหละโอ้โห สี่พันห้าร้อย คือสวยอ่ะคือสวยทุกดอกแน่นอนนะฮะ โอ้โหนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาทครับดอกแรกนะฮะ มาเหลืออีกสิบ free spin ครับเพื่อนๆโอ้โหนะครับอย่านิ่งอย่างนั้นดิเฮ้ยอย่าทำอย่างนั้นดิ เฮ้ยอย่านิ่งอย่างนี้ดิ เอา เออพันห้าพันห้าพี่ว่ายังไงโอ้โหเจ็ดพันดอกนี้ยังไงต่อโอ้โหมาอีกครับสามพันหกมาอีกไหมโอ้โห นะครับ ดอกนี้หมื่นสองครับเพื่อนๆนะสวยจัด ไปอีกครับเหลืออีกห้าฟรีนะครับไหลเรื่อยๆนะนะไหลเรื่อยๆเลยนะ นะครับไหลเรื่อยๆเลยนะ ถ้าจบฟรีนี้ผมเลิกเลยนะถ้าได้เยอะอ่ะโอ้โหดอกนี้จะเป็นสองโอ้คือเยอะทุกดอกอะโอ้สองพันสี่มาอีกฮะ มาอีกครับผมสี่พันห้ายังไงมาอีกไหมอืมนะครับนะสวยจัดสวยจัดนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ โอ้ตอนนี้ห้าหมื่นไปแล้ว เอ้าฟรีในฟรีอีก โอ้โห นะครับไม่ทันดู นะครับอะไรกันครับเนี่ย สองพันหนึ่ง โอ้มีเป็นแสนครับตอนนี้ คือแตกเป็นแสนครับบอกเลยนะครับถ้ามาอย่างเงี้ย ถ้ามาอย่างนี้เป็นแสนครับบอกเลย ถ้ามาอย่างนี้เป็นแสนนะฮะบอกเลย โอ้หมื่นสามเหลือสิบสาม free spin นะครับน้อนๆนะครับมันไม่ได้ก็เกินไปวะนะครับ bet ห้าร้อยเนี่ย โอ้แม่งโคตรสุดนะฮะสุดจริงสุดจริงโอ้โหดอกนี้หมื่นสี่ โอ้ยนะครับกูขี้เกียจโวยวายแล้วตอนเนี้ย โอ้มาครับโอ้โหดอกนี้หมื่นห้า เออนะครับผม นะเงินทั้งนั้นครับ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเอ้ยหกร้อยบาทนะฮะ โอ้ตอนนี้ตอนนี้ตาลายแล้วนะฮะโอ้โหตอนนี้ขึ้นแสนแล้วนะ ทุนหมื่นหนึ่งนะครับแตกมาแสนหนึ่งแล้วตอนนี้ กำไรเก้าหมื่นกว่าบาทแล้วนะฮะโอ้โหโคตรสุดเลยเหลืออีกเก้าฟรีนะครับ ใครไม่เล่นนะครับผมโง่แล้วนะครับผมไปเล่นเลยนะครับเกมนี้โอ้โห สี่พันหกร้อย มาจองเวสองนะฮะมาจองเวสองนะครับเพื่อนๆนะใครที่จะเล่นก็เล่นได้นะครับผมแต่ว่าคำนวณทุนตัวเองนะครับอย่าอย่าเล่นเบ็ดเยอะเหมือนผมนะครับแต่ว่าใครที่แบบว่ามีทุนเยอะผมแนะนำเลยนะฮะว่า นะฝากสักร้อยสองร้อยนะฮะเล่นเบ็ดละสิบบาทนี่ก็สามารถปั้นได้พันสองพันเหมือนกันนะนะครับก็ไปลองกันได้เลยนะฮะ โอ้เบ็ดห้าร้อยตอนนี้เป็นแสนแล้วเพื่อนๆเหลือตั้งหกฟรีอะครับนอนๆนะมันไม่มาก็กระไรอยู่นะฮะเออห้าพันหนึ่ง มาอีกไหม เหลือต้องหกรอบอะครับผม นะจบนี้ผมเลิกแน่นอนครับผมมาเล่นต่อแน่นอนครับเพื่อนๆนะเล่นต่อนี่คือแบบโอ้โหมึงโคตรโง่เลยอะนะครับนะจะปล่อยมันเอาคืนได้ไงอะนะครับโอ้ถอนเงินไปใช้ดีกว่าเพื่อนๆนะ โอเคโอเคโอเคนะครับนะเว็บที่ผมเล่นอยู่นะครับผมเล่นได้แสนก็แตกเล่นได้แสนก็ก็จ่ายแสนนะครับเล่นได้ล้านก็จ่ายล้านนะฮะบอกเลยว่าไม่มีโกงแน่นอนนะครับนะเป็นเว็บตรงนะครับเพื่อนๆนะครับผมฝากถอนระบบอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับนะถอนปุ๊บคือเงินเข้าอัตโนมัติเลยโอ้โหดอกนี้ สามหมื่นแปดพัน นะฮะโอ้โหดอกนี้ สองหมื่นหกพัน อะครับ โอ้โหดอกนี้มาอีก หมื่นสามพัน อะครับบวก free spin มาอีกด้วยครับเพื่อนๆ โอ้ย โอ้นะครับไม่หวาดไม่ไหว โอ้โห นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ดอกเดียว บวกเพิ่มอีกสิบฟรีนะครับ free spin ฟรีในฟรีบวกมาอีกแล้วนะนะครับสองรอบแล้วนะ โอ้โห สามต่อ โอ้โหสุดไปไหนครับเพื่อนๆคือตอนนี้คือแบบว่ารอบนี้ถ้ามันไม่เข้าก็ช่างมันแล้วนะเออ คือช่างมันแล้วอ่ะ คือตอนนี้คือได้กำไรเกือบสามแสนแล้วเพื่อนๆ นะ โอ้นะครับโอ้ยนะครับคือปังอ่ะนะฮะเกมนี้ นะครับโอ้โหนะครับเขากลับมาแล้วนะฮะมาจองเวนะครับนะกลับมาทวงคืนบัลลังก์แล้วนะฮะเกมอ่าเกมอันดับหนึ่งในค่าย พี จี นะเกมเนี้ย นะครับมาก่อนเพื่อนด้วยนะครับเป็นเกมพี่ใหญ่เลยแล้วก็ว่าได้นะฮะ โอ้โหนะครับเขากลับมาทวงบัลลังก์แล้ว โอ้โหมาอีกรอบสุดท้ายแล้ว จบนี่ก็คือเลิกครับผมไม่เล่นต่อแน่นอนครับใครที่อยากเล่นนะครับลิงก์ด้านล่างเลยนะครับนะใครที่ไม่อยากพลาดเวลาผมมาอัปเดตเกมใหม่ๆนะครับเกมอะไรนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับโอเคนะครับผมจบไปที่เท่าไหร่นะฮะ สองหมื่น นะฮะยังไม่จบนะฮะมาอันนี้คือ สองหมื่น ที่ไหลเมื่อกี้นะฮะมาเงินรางวัลรวมนะครับจบไปที่ สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับเพื่อนๆ โอ้โหนะครับนะได้ขนาดนี้ก็เลิกดีครับผมไม่เล่นต่อแล้วกำไรนะฮะกำไร สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าสิบ บาทนะฮะใครอยากเล่นลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวไปเลยแล้วกันเนาะนะสำหรับนี้ไปแล้วนะครับผมก็สวัสดีนะครับ